เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมวันนี้นะครับเป็น Raid Hour อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันพุธที่หนึ่งมีนาคมนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาตีเจ้า Tornadus กันนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องเติมเกมก่อนนะซื้อบัตรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคนะฮะและแน่นอนนะผมใครต้องการเติมเกมนะและต้องการให้เกิดความคุ้มค่าแบบจัดๆเลยนะผมหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะผมไม่มีบัตรเครดิตหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมปัญหานั้นจะหมดไปนะครับผมแน่นอนนะครับมีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ โอเคครับวันนี้เป็น Raid Hour เหมือนเคยนะผมก็ขอพูดไว้นะเผื่อมีคนใหม่ๆเข้ามานะจะได้รู้ว่า Raid Hour คืออะไรเนาะ Raid Hour นะครับผมคือกิจกรรมตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะฮะหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับผมนะก็จะมีบอสห้าดาวนะครับผมห้ากะโหลกเลยนะเกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะถ้าไม่โดนไข่แทรกนะฮะโดยบอสนะฮะก็จะเป็นในช่วงนั้นๆนะครับผมและตอนนี้นะผมก็เป็นช่วงของเจ้า Tornadus นะครับผมนะเราเริ่มตีกันแล้วนะฮะตัวนี้มี Shiny ด้วยนะครับผมมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้ Shiny หรือเปล่านะนี่ได้ Shiny ต่อกันนะเออนะครับผม Raid Hour มาสองรอบแล้วใช่ปะเวลิกิก็ได้แล้วก็เป็นคลิปของเลควันซ่าก็ได้ใช่ปะเออเนี่ยต่อไปตัวนี้เราก็ได้ไงเป็นไงเออเพราะว่าเรามันจะได้ต่อเนื่อง <laughs> ตัวนี้เหมือนผมจะยังไม่มี Shiny ด้วยนะครับผมแล้วทำไมมันเอาไอหมอนี่มาให้เนี่ยเกงก้าเนี่ยฮะน้องเป็นธาตุบินอย่างเดียวนะครับผมเราสามารถใช้ได้ทั้งธาตุหินนะฮะธาตุสายฟ้าหรือว่าธาตุน้ำแข็งก็ได้นะฮะแต่ว่าน้องไม่แพ้คูณสองนะครับผมก็จะใช้คนตีเยอะหน่อยนะครับแต่ห้าคนเนี่ยลงไหมก็น่าจะลงนะครับผมจริงๆผมควรจะกดไข่หรือเปล่านะน้องอึดเกินไปอ่ะส่งไม่ได้ตีด้วยใช่ปะเดี๋ยวผมต้องรีบดูก่อนครับเพราะว่าถ้ามีคนในกลุ่มผมตีด้วยนะก็ตรงนี้นะครับก็จะเห็นอยู่ว่าหัวใจมันจะขึ้นนะครับผมถ้าสมมติว่าทุกคนมีเพื่อนระดับแบบหัวใจสามดาวหรือสี่ดาวเนี่ยทุกคนครับแล้วมันแบบว่าเด้งนะครับผมเรารู้ว่าแบบว่าเฮ้ยเพื่อนเราสี่หัวใจแล้วแล้วเราเผลอกดตีบอสอะไรเงี้ยครับก็สามารถรีบออกไปกดไข่นะทุกคนผมว่ามันทันนะผมเคยนะแบบว่าตีนะผมกับแอดมินในกลุ่มผมเนี่ยนะฮะผมพอดีแบบว่าไม่ได้นัดวันกันแล้วอยู่ๆก็มีการเข้าไปตีบอสห้องเดียวกันนะผมก็เลยเรียบร้อยครับหัวใจเด้งนะฮะผมเห็นเฮ้ยหัวใจสี่ดวงผมก็เลยรีบออกไปกดไข่มันทันนะผมนะได้ อี เอ็กซ์ พี ทันนะมีเวลานิดนึงให้เราไปกดไข่เพื่อแบบว่าจะได้ไม่พลาด อี เอ็กซ์ พี มั้งนะครับโอเคครับผมตัวแรกเรียบร้อยไปแล้วนะครับตัวนี้ ซี พี ร้อยอากาศไม่ boost นะครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะอันนี้คงไม่ boost อะโอเคไม่มีคนที่จะขึ้นหัวใจสามดาวเข้ามานะครับต้องเช็คนิดนึงเว้ยทุกคนชัยเอ๋ยชัยนี่นะครับผมนี่แต่งตัวเท่จัดๆโอ้โหโยนของขวัญอย่างเท่อย่างนี้ชัยนี่ลงแน่นอนครับผมชัย ชัยปุ๊บ ไม่นี่ครับหนึ่ง แปดสามสี่ โอ้โหร้อยล่างคือหนึ่งแปดสองแปดนะครับ เกือบร้อยล่างอยู่นะฮะมันโยนไกลนะเพราะผมจำไม่ผิดตัวเนี้ยโอ้โหแล้วมันโยกซ้ายขวาด้วยคือน่ารำคาญจัดๆเลยฮะ ตอนที่เขาเอาเอ้า อะไรเนี่ย <laughs> ผมก็ว่าผมควงดีแล้วนะเกิดอะไรขึ้นตอนควงเมื่อกี้ฮะ What happened นะงงเลยฮะเอองงจริงนะเนี่ย โอ้แล้วไปอยู่นั้นตีสามรอบ เราจะต้องควงโอ้โหเมื่อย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 อ้าวเนี่ยก็ขยับเยอะไงเพื่อนเพื่อนก็เลยเมื่อยไง เออมาเพื่อนตีมา อืมยังครับอยู่ฝั่งนั้นผมก็ไม่อยากโยนเท่าไหร่นะตัวนี้ผมว่าผมโยนไม่แม่นแน่นอนนะครับผมชอบแบบไหนครับระหว่างฟอร์มที่เป็นเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะกับไอ้ฟอร์มที่เป็นยักษ์เนี่ยผมรู้สึกว่าแก๊งเนี้ยยักษ์มันเท่กว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะมันไม่ยอมมาตรงกลางเลยทุกคนมันโยกไปซ้ายขวาตลอดเลยอ่ะแล้วคนคนอื่นเขาเสร็จกันหมดแล้วครับเนี่ยมันต้องโยนบอลไปตอนที่เขากำลังจะเอาหางกลับมาเนี่ยแหละ อืมวงก็โยนประมาณกาดอนละมั้งผมว่าโยนไม่แรงไม่เบาเกินไปนะฮะตัวนี้ยังอ่อนเลยแต่มันชอบโยกนี่แหละมันน่ารำคาญเนาะผมว่าผมโยนไปเลยดีไหมฮะทุกคนได้มาเท่าไหร่สิบห้าบอลเหรอเมื่อกี้ใช่ครับโยนทิ้งไปลูกหนึ่งนะแล้วก็โยนไปเมื่อกี้ลูกหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยผมว่าผมโยน X ไม่ได้ชัวร์เลยครับไม่ชินเลยครับผมยังไม่ชินทั้งแอนิเมชันแล้วก็ระยะวงเลยนะฮะลองไหมฝั่งซ้ายนี้ ตอนที่เขาตีเสร็จแล้วกำลังจะเอาหางขดกลับมานะครับผมเราจะต้องปล่อยบอลไปตอนนั้นนะครับควงบอลตอนที่เขาเริ่มต่อยเราครับเนี่ย เริ่มแบบตีเราใช่ปะ ปึ๊บพอเขากลับมาด้านหน้าแล้วอ่ะหางมันจะเริ่มกลับมาใช่ไหมครับเราปล่อยบอลไปตอนนั้นได้เลยนะครับต้องรีบสอนไว้ก่อนทุกคนเผื่อแบบว่าตัวสุดท้ายไม่ได้สอนจับอีกนะฮะเป็นมาสองคลิปแล้วไงตีมาครับ เนี่ยพอเขาตีเสร็จใช่ปะกำลังจะกลับมากอดอกอะไรงี้ก็ได้นะครับผม พอแล้ว <laughs> ไม่ติดครับผมไม่ยากเกินไปนะแต่น่ารำคาญตรงที่ว่าโยกไปมาเนี่ยแหละครับเอาเลยครับสิบบอลแล้วครับผมผมทิ้งเบอร์รี่ไปเยอะมากเลยนะครับเบอร์รี่ทองนะครับผมเหลือแค่สี่สิบแปดอันตอนนั้นกระเป๋ามันเต็มครับขอได้เหอะเสียเวลาโอ้โหสูงไปนิดนึงครับโยน X เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะติดเลยทุกคนผมสังเกตหลายรอบแล้ว โอ้โหนี่ก็เตี้ยไปนิดเดียวครับโยน X อ่ะเหมือนมันห่วง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ <laughs> คนอื่นเขาเสร็จกันแล้วอ่ะรอบสามแล้วจะได้ไหม ประมาณนี้โอเค ติดแล้วครับพร้อมกว่าจะติดนะฮะตัวแรกก็เกือบร้อยล่างเลยครับเกินมาหนึ่ง Attack <laughs> ตัวนี้ผมยังไม่มี Shiny เหรอโอ้ยมีแล้วด้วยอ่ะแล้วฟอร์มไหนที่เรายังไม่มีวะโอ้โหมีสองตัวด้วยครับขอดูหน่อยปึ๊บนี่ยังไม่มีนะผมอีกตัวมันของอีก gen หนึ่งเหรออ๋อไม่ไม่ใช่อีก gen ตัวนี้มีแล้วนะครับผมมีทั้งสองอันเลยนะครับตอนนี้ก็ขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะทันดูรัสนะครับเอ้ามาเมื่อไหร่นี้อ่ะยังไว private หรือเปล่าเห็นหลุยชอบเชิญ private นะโอเคครับรีบเข้าไปนะครับเผื่อว่าจะปลดห้องเป็น public นะจะได้มีคนช่วยตีนะครับโอเคเราฮิวแป๊บหนึ่งนะครับใช้ของไปนะจะได้แบบหมดหมดไปนะโอเคผมลืมกด Mega อีกแล้วครับโอ้โหให้ไคโอก้าตัวเดิมโอ้โหใช้แค่สามสิบเจ็ดเองฮะดีจังเลยครับผม at C E นะครับผมก็จะเป็นตัวที่มีท่าน้ำแข็งไม่ใช่ท่าน้ำแข็งเพราะมีแอดด้วยนะครับจากนั้นผมใส่ตัว Can Mega Evo เข้าไปสิตัวนี้ดีเหรอดีเหรอมันเทคไม่ได้เนาะที่เนี้ย ผมยังไม่เคย Mega Evo ปะวะเฮ้ยตัวเนี้ยตัวนี้มี Mega Evo ปะสองร้อยเฮ้ยตัวนี้ดีอ่ะ Mega Evo ไปเลยปะตัวนี้ผมยังไม่ได้ปลดด้วยนะละเก้าสิบแปดผมถือว่าผมโอเคมากเลยนะอืมแต่ ซี พี มันน้อยเกินน่ะเดี๋ยวว่ากันนะฮะแล้วเอาตัวอะไรมาตีบ้างวะเนี่ยเอาเราเอาไคโอก้าออกไปเฉย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับไคโอก้าตัวนั้นยังไม่ได้อัพนะครับผมทำไมเอาตัว ซี พี ต่ำๆมาให้ผมตีตลอดเลยวะเนี่ยมีคนเจ็ดคนครับผมมีคนใต้ยิมมาช่วยด้วยนะครับดีจังเลยตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับตัวที่สองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะฮะผ่านไปแล้วครึ่งหลอดนะครับผมเราเพิ่งตีไปไม่ถึงหนึ่ง quarter เลยนะก็ไม่อึดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวอัปเดตเดือนนี้นะทุกคนจะช้านิดหน่อยนะครับผมน่าจะมาหลังคลิปนี้ด้วยซ้ำนะคลิปนี้น่าจะโพสต์วันเสาร์มั้งทุกคนแล้วก็ Go Tour น่าจะโพสต์วันอังคารหน้านะจริงๆผมอยากโพสต์คลิป Go Tour ก่อนแต่ตัดไม่ทันแน่นอนครับเพราะว่า Go Tour คลิปยาวมากครับทุกคนอัดมาประมาณสองชั่วโมงได้มั้งครับทุกคนต้องตัดให้แบบว่าสั้นที่สุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปแบบว่าสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีหรือเปล่านะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับโอเคตัวที่สองจบไปใช่เอ่ยใช่นี่ ใช่นี่มาเลยครับได้อะไรรอบนี้ เฮ้ยตีแรงจัดๆนะครับผม Shiny มาแล้วตีแรงอย่างนี้บอกเลยใช่ ไม่นี่ครับผมอันนี้ Shiny ดูที่หางเนาะเมื่อกี้ผมจำได้แล้วนะครับผมไปดูเด็กมารอบนึงก็รู้เลยว่า Shiny ดูตรงไหนหางเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมตัวนี้ตัวที่สองอีกสามตัว ติดเลยอันเนี้ยไม่ติดครับที่มาเพื่อน โอเคฝั่งนี้พอโยนได้อยู่นะเพราะว่ามันโยกซ้ายขวาไม่ไกลเท่าไหร่ครับทุกคนตัวนี้นะฮะมันก็เลยโยนง่ายอยู่นะฮะแต่ฝั่งขวาคือไม่ไหวจริงๆว่ะ ฟุกมากๆอ่ะที่เข้าอ่ะ <laughs> โยนยากครับติดแล้วครับผมเยี่ยมยอดมากๆนะฮะ พร้อมได้บีมพร้อมก่อนใครดีใจจังเลย <laughs> ไม่ดีหรอกครับตัวนี้ผมมีดีๆหรือยังฮะขอดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ดูแต่ตัวที่เป็น Shiny หรือเปล่าขอดู ซี พี นิดนึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นี่ดีสุดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหดีสุดแค่นั้นนะครับผมผมไม่เคยจับแบบอากาศ boost เลยเหรอเนี่ยไม่มีตัว boost เลยฮะเพราะว่า boost มันจะเป็นสองเลยใช่ปะสอง สามนะฮะมาครับผมตัวต่อไปนะฮะตัวที่สามแล้วนะฮะ Shiny ยังคงไม่มานะผมแต่ผมก็หวังว่ามันจะมานะครับคลิปนี้เพราะว่า เราจะไม่โดนน้องทำร้ายใช่ไหม <laughs> stack เราจะไม่ broken นะครับผมนะ Raid Hour สามสัปดาห์ติดแล้วนะสัปดาห์ที่สี่เราจะต้องได้ Shiny อีกนะฮะ <laughs> ไวจัดจัดใช้ท่าด้วยใช้ท่าด้วยใช้ท่าด้วยใช้ท่าก่อนเออก่อนตายดีมากนะฮะ <laughs> หรือได้ไม่ได้ใช้ว่าเมื่อกี้ <laughs> มัวแต่มองจอนะครับทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะผมว่าสามตัวยี่สิบสามนาทีนะครับน่าจะจบประมาณสี่สิบห้าแหละผมว่านะครับใกล้แล้วครับผมตีหกคนกับเจ็ดคนนี่แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเนาะหรือต่างวะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เจ็ดคนมันไม่ถึง quarter เลยปะครึ่งหลอดไม่รู้เหมือนกันฮะไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โหขอรางวัลปลอบใจเป็น Shiny แล้วกันทั้งนี้นะครับผมใช้ใช้ไม่นี่อีกแล้วครับจะไปตัวสุดท้ายจริงๆหรือ <laughs> ยังไม่ได้ครับอันนี้วงยังเป็นเกรดอยู่นะต้องอยู่ที่แบบหน้าเขาพอดีนะครับตัวนี้นะฮะ ผมว่าโยนไม่ยากนะเอาจริงๆทุกคนน่าจะโยน X กันง่ายหน่อยนะครับไม่ยากจริงๆตัวนี้นะครับ โอ้ผมขอโยนเลยนะครับไม่ X ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เออมันเสียเวลาคนอื่นนะครับผมจับช้ามากนะครับตัวแรกนี่ดิ้นจังเลยนะโหได้พิมพ์พร้อมก่อนคนอื่นอีกแล้วมั้งเนี่ยถ้าไม่มีใครได้ใช้นี่นะ <laughs> ห้องผมไปไหนโอ้โหก่อนก่อนพร้อมก่อนได้ไงโอ้ลูกแรกติดครับ Shiny ปลอมครับก่อนบอก <laughs> ไม่ดีครับผมโอเคเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนะฮะแล้วก็เพิ่มเลือดอ่าเมื่อกี้ชุบนี่ว่ะ โอเคครับ ตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมตัวที่สามเนาะมาครับทุกคนครับผมตัวที่สี่ใช่ไหมฮะใช่สิเข้าช้าจะจัดเอาบัตรหมดโอเคฮะซื้อบัตรซ้ายไปนะฮะ โอ้โหมีนกสองตัวจะบินไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นกสองตัวสิต้องบอกว่ามีธาตุบินสองตัวนะฮะป๊อปโปกับผีเสื้อนะครับผมบัตเตอร์ฟรีนะ มาทุกคน ลุยกันครับขอใช้นี่ได้หรือยังจะมาปิดคลิปอีกหรือเปล่าเลย <laughs> เออชอบมาปิดคลิปนะเนี่ยมาก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมเราอย่าไปคาดหวังไว้พอเราไม่คาดหวังปุ๊บมันจะไม่ผิดหวังเอออยู่ๆมันก็มาแบบงงๆนะฮะ <laughs> เป็นอย่างนี้มาสองคลิปแล้วนะครับผมมาตัวนี้เก่งไหมอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะครับ Tornadus เก่งไหมเดี๋ยวผมดูให้นะฮะไม่รู้อ่ะดูไม่เป็นอ่ะว่ามันเก่งที่สุดในธาตุบินหรือเปล่ามันต้องดูธาตุบินก่อนถูกป่ะครับทุกวันนี้คน search ตัวนี้เยอะมากนะครับผมในเว็บนะฮะ ranking ศูนย์ทับห้า <laughs> ไม่สามารถใช้ตีอะไรได้เลยนะครับผมนะมันเขียนศูนย์ทับห้าแปลว่ามันน่าจะไม่ดีป่ะครับทุกคนน่าจะใช่นะฮะท่าเหรอ Air Slash กับ Hurricane นะครับผมว่าอาจจะเป็นท่าตีบอสหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับผม Hurricane เป็นท่ากี่หลอดอะเป็นท่าแบบหลอดยาวนะฮะ Air Slash ก็เป็นท่าช้าเหรออืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ป่ะฮะใช่เอ่ยใช้นี่ใช้นี่จงมามาตัวนี้แหละนะครับใช้ ไม่นี่ครับผมหนึ่งแปดห้าศูนย์ ไม่พ้นเลยเว้ยยังไม่ถึงหนึ่งเก้าแล้วหนึ่งเก้ามันน่าจะแตะเก้าสิบกว่าเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมันร้อยแล้วไง แต่มาตรงกลางนี้ผมก็ดีต่อใจนะครับโยนง่ายหน่อยนะครับผมไม่งั้นไม่ไหวโยนนานเหลือเกินนะครับลูกเดียวติดครับผมใช้นี่นะตัวเนี้ย <laughs> นี่ผมพร้อมแบบคนแรกๆตลอดนะสงสัยเขาจะคิดว่าผมได้ใช้นี่เชื่อป่ะ <laughs> มันไม่ได้โว้ยอะไรวันเนี้ยมันไม่ได้ครับใจร้ายจังเลยเฮ้ยกดผิดอย่าเพิ่งโอเคอันนี้เลือดเหลือน้อยจะได้ใช้อันเล็กพอดีนะเลือดเต็มเลยปะใช่นะครับผมจับตัวนี้รอไปนะครับระหว่างนี้นะมี quest ของตัวโกทัวโฮเอ็นใช่ไหมครับงานวิจัยพิเศษที่เราซื้อมานะจิราชินะครับผมนะน้องหมูเทพิกนะ อืมเรียบร้อยครับตัวสุดท้ายใช่ไหมขอเช็คแป๊บนึงหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าใช่ครับผมตัวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องโอนโปเกมอนไอตัวไม่ดีเนี่ยพวกนี้ไปที่ภาคหลักด้วยนะผมเอาจริงๆทุกคนพอผมเติมไอ แผนระยะยาวนะของโปเกมอนโฮมนะคือบอกว่าชีวิตดีมากครับเวลาผมจะ trade มอนทิ้งเนี่ยคือไม่เสียดายเลยทุกคนถ้าเราเนี่ยซื้อแผนระยะยาวมันจะเก็บมอนได้เยอะมากใช่ไหมครับผมเวลาเราส่งมอนไปที่ home มันก็ส่งไปได้เยอะแบบเมื่อกี้นะครับแล้วทุกครั้งที่ส่งไปมันเหมือนเรา transfer ไปให้ด็อกเตอร์ครับได้ลูกอมเท่ากันเลยนะครับหนึ่งลูกนะครับผมนะคือไม่เสียโปเกมอนฟรีเลยนะไอการที่เรากด transfer มันคือเราเสียฟรีไปเลยถูกปะเออแต่อันเนี้ยมันส่งไปภาคหลักแล้วผมเอาไป trade เล่นภาคหลักต่ออะไรเงี้ยนะครับผมนะก็มีโอกาสได้ตัวดีๆมาด้วยนะครับผม trade เล่นไปหลายตัวแล้วนะครับแล้วก็คนที่เขา trade กับเราเนี่ยเขาส่งตัวแบบบางที สาม ไอ วี สี่ ไอ วี ห้า ไอ วี มาให้ผมอย่างเงี้ยนะครับผมเขาอาจจะไม่ได้เช็คนะครับว่า ไอ วี มันดีหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ห้า ไอ วี เนี่ยบางทีแบบเราเอาไปเล่นในภาคหลักต่อได้เลยนะครับมันดีมากๆเลยนะตัวสุดท้ายครับปลุกเสกขลังมากโอเคครับผมขอแบบเด็ดๆเลยนะโอเคครับโชว์ shiny ไปหน่อยมันจะไม่ได้อะ <laughs> ดีแล้วครับทุกคนจะได้ดูว่าจับกันยังไงนะครับผมนะจะได้อธิบายกันอย่างช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอนับถอยหลังหมดก่อนนะ มาครับผมตัวสุดท้ายเรามาลุ้นกันนะครับว่า shiny จะลงหรือไม่นะครับ ลงไหม ลงเปล่า shiny อ่ะ หน้าไปเลอะอะไรมาเนี่ยฮะเล่นเยอะเกินสงสัยต้องเอาไปซักแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่ดีแหละครับมันก็เลยคนไม่ค่อยตีแล้วครับผมคิดว่านะน้อยมากๆเลยครับผมคนน้อยจัดๆนะมีกี่ตี้เนี่ยสองตี้สามตี้ <laughs> ไม่มีใครสนใจน้องเลยคือสาย พี วี พี ไม่มีใครเก็บนะครับตัวนี้บอกเลยนะผมมันไม่เก่งอะเนาะนะครับแล้วสายตีบอสก็จริงๆธาตุบินไปเล่น Fire ดีกว่าใช่ปะผมว่า Fire น่าจะเก่งกว่านะครับเดี๋ยวผมขอ search เลยดีกว่านะครับไม่ใช่ต้องเขียนว่าเวลาหาเนี่ยเราหาว่า best attack นะครับผมนะเดี๋ยวกดให้ตรงด้วย best attack flying นะครับผมใส่ธาตุของโปเกมอนเข้าไปนะฮะนี่แล้วก็โปเกมอนโกตามท้ายไปนะครับผมเขาก็จะบอกมาว่าตัวไหนนะครับเป็นที่แบบตีธาตุบินแรงที่สุดนะครับขอดูนิดนึงมันเป็น move อ่ะ Flying อ่ะ Wing Attack Air Slash มีหลายอันอยู่นะดีสุดเป็นมอนเทสนะครับผมนะบอนเทสนะถ้า Wing Attack กับ Sky Attack นะครับเลควันซ่านะ Air Slash กับ Hurricane นะครับแล้วก็ตัวที่สามนกฮิซุยปะไม่รู้ว่าฮิซุยหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยปลอบใจด้วย shiny ชัวร์อย่างเงี้ยชายเอ๋ย shiny สิบสี่บอล shiny จงมาใช้ไม่นี่ครับผมได้สอนจับสักทีเฮ้ย ลอย ดวงดีจัดจัดดวงดีกว่า shiny อีก <laughs> โอ้ยขออนุญาตสอนจับแบบแบบเบอร์รี่ทองนะครับผมมามาดูกันนะครับมาครับทุกคนครับผมรุ้นเกินไปหรือเปล่าขอดูจอด้วยว่าเห็นหรือเปล่านะฮะโอเคมาฝั่งนี้ลูกเออ ไป มองกล้องด้วยเออโอเคนะครับไม่ถนัดโว้ย <laughs> โอเคครับทุกคนครับผมนะล็อกบอลนะครับทุกคนวงอยู่ตรงไหนเอ่ยวงอยู่ตรงหน้าเขาพอดีอย่างนี้นะครับผมและจากนั้นนะฮะใครอยากจับติดง่ายนะให้ใช้เป็นราสเบอร์รี่นะครับผมหรือว่าเบอร์รี่ทองแบบนี้นะฮะใครอยากได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะให้ใช้เป็นสับปะรดนะครับหรือว่าจะใช้เป็น สับปะรดสีเงินก็ได้นะสับปะรดสีเงินเนี่ยจะมีโอกาสจับติดเท่ากับเบอร์รี่สีชมพูนะครับผมนะแล้วก็ได้สับปะรดคูณสองแบบสับปะรดอันนี้เนาะแล้วก็ได้ลูกอมคูณสองแบบสับปะรดตัวนี้นะครับแล้วก็จะบวกหนึ่งนะอันนี้มันสามใช่ป่ะคูณสองก็เป็นหกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดลูกนะครับผมให้เป็นเบอร์รี่ทองเลยนะขออภัยด้วยนะครับผมตัวนี้มันหนึ่งร้อยนะฮะเราจะโยนไปตอนไหนครับแอนิเมชันเขาอ่านยังไงเอ่ยพอเขาตีมาเนี่ยครับเขาจะควงหางตีเรามาทั้งตัวเลยใช่ไหมพอเขาตีเสร็จเริ่มจะกอดอกหางมันจะกลับมาที่เดิมเราโยนบอลไปตอนนั้นเลยนะครับผมโยนไม่แรงเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมขออนุญาตโยนแค่ตรงกลางเลยนะครับช้าหน่อยไม่เป็นไรเนาะมัน ไอ วี ร้อยนะครับ ขอชัวร์นะครับ ปุ๊บประมาณนี้ครับเห็นไหมทุกคนฮะควงนะครับผมโยนไปตอนที่เขากำลังจะกอดอกนะครับเฮ้ยดิ้นเยอะๆหน่อยดิขอร้องอย่าแบบให้ตื่นเต้นเกินไปประสบการณ์ร้อยบินไม่เอานะแทบจะโยนเกมทิ้งเลย <laughs> ไม่เอานะเพื่อนอย่าใจร้ายกับเรา ปั๊บ โอเคนะฮะเห็นไหมเอ่ยก็เห็นอยู่หน้าจอประมาณนี้นะครับโยนไปประมาณนี้เองทุกคนนะครับใครดูไม่ทันนะเปิด speed ต่ำๆนะฮะแล้วก็กอไปดูนิดนึงนะครับผมนะว่าผมโยนไปตอนไหนอะไรประมาณไหนนะครับแต่ว่าแอนิเมชันอะประมาณนั้นแหละทุกคนพอเขาตีเสร็จเนาะวงก็อยู่ที่หัวก็จริงแต่ว่าโยนไม่แรงเท่าไหร่นะครับยังพอได้อยู่เนาะมันบังไหมอะผมว่ามันบังอะไม่เท่าไหร่เนาะพอไหวครับพอไหวนะดูจากจอนะครับ ไม่เอาไม่เอาปกติผมโยนแล้วเมื่อกี้นะแต่นี้ไม่เอาขอร้อง <laughs> ตรงกลางอย่างเดียว <laughs> ไม่เอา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 กลับมากลับมาไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์กลับมาเพื่อนกลับมาอันนี้ผมเอาจริงๆนี่ดีใจกว่าได้ Shiny อีกครับ ปั๊บโอเคนะครับผมติดเลยพอแล้วติดเลยโอ้โหยังไม่ติดสามลูกสามลูกแล้วพอก่อนเพื่อนไม่ไหวนะร้อยหลุดไม่ไหวนะไม่เอาไม่หลุดนะเว้ยไม่หลุดนะเว้ยลุ้นเกินมาเพื่อนครับ โอ้โหเกือบเมื่อกี้ตื่นเต้นเกือบไม่ถึงแล้วทุกคนผมว่ารู้สึกว่าโยนเบาไปเมื่อกี้โอ้โหไม่ติดอีกครับผมเป็นการโยนที่ใจเต้นแรงมากอยากจะรู้ heart rate ตัวเองตอนนี้จริงๆพอแล้ว พอแล้วสองสามไม่ติดอีกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อืม เอ็กรัวๆนะครับทุกคนเห็นนะครับ ลูกที่หกแล้วครับลูกที่เจ็ดครับผมไม่เอานะไม่เปิดประสบการณ์ร้อยหนีนะติดดิติดติดอยู่แล้ว โยน X ทุกลูกอย่างนี้ต้องติดอยู่แล้ว ติด ติดโอเค โอ้ยตื่นเต้นจัดจัด โอ้ ร้อยลงร้อยลงร้อยลงติดเลยติดดาวเลยเทพร้อยตัวที่เจ็ดของเรานะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้นะครับมี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรา กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะหรืออยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะครับผมกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะฮะใครยังไม่พร้อม support แบบรายเดือนก็ไม่เป็นไรนะกด Thanks นะหรือขอบคุณด้านล่างนี้นะครับเลือกยอดเงินนะ donate มาเป็นรายรอบก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นการกดไลค์นะกดแชร์นะครับผมและอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับคุยกันหน่อยก็ดีนะครับผมนะวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี